สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ วันนี้ครัวไทยมาทำเมี่ยงปลาทูนะคะ จะมีน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มถั่วกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมีผักนะคะผักกาดขาวนะคะ และผักกาดสลัดนะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใบชะพูที่บ้านครัวไทยนะคะ ตามนี้นะคะ แล้วก็มีขาวลวกนะคะ แล้วก็ปลาทู นึ่งนะคะ ทอดนะคะ กี่ตัวก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมี พริกนะคะสามสิบเม็ดนะคะพริกขี้หนูสวน แล้วก็เทียมสิบห้ากีบนะคะ อย่างละชุดนะทั้งหมดมีสองชุดนะคะ แล้วก็มีถั่วตัดนะคะ ถั่วตัดสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ อ่าสี่ลูกนะคะ บีบนะคะ แล้วก็น้ำน้ำตาลทรายนะคะสองช้อนโต๊ะ น้ำปลานะคะสี่ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ ห้าสิบมิลลิกรัมนะคะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะคะ อันนี้ครัวไทยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ อันนี้มีกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ตำนะคะ วันนี้จะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ตำให้ พอหยาบๆละเอียดนิดหน่อยนะคะ ตำไปนะคะ อันนี้ครัวไทยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ ทำทั้งหมดสองน้ำจิ้มนะคะครัวไทยทำน้ำจิ้มถั่วด้วยนะคะ น้ำจิ้มสุถั่วก็ทำเหมือนซีฟู้ดแต่ใส่ถั่วตัดนะคะ ครัวไทยทำเพื่ออาหารสุขภาพนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ พอ ละเอียดนิดนึง ตามไปนะคะ เดี๋ยวใช้น้ำ ใช้เป็นขลุกขลิกนะคะ ใส่น้ำอุ่น ตามไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดจะเสร็จแล้วนะคะ ตามไปนะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ตามไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตักขึ้นเลยนะคะ ตักขึ้นเลยค่ะ อันนี้ไป ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะสองช้อนโต๊ะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ จะมีรสชาติแล้วก็น้ำอุ่นนะคะสองช้อนโต๊ะ คนๆนะคะจะเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้ว